สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้ม อินดี้ครับวันนี้เป็นวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านส้มป่อยน้อยหรือว่าแยกส้มป่อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์นะครับเนาะแล้วก็วันศุกร์ของสัปดาห์ครับวันนี้บ่าวเข้มพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคางัวนะครับเนาะมาเมืองมาชมพร้อมๆกันแล้วกันครับ นี่ครับมาเมือง ฟังข้างนี้โอ้โหเนี่ยครับเกี่ยวมาคือเป็นบรรยากาศของยามมื้อเช้าครับนี่ยามมื้อเช้าเนาะมันค่อนข้างจะคึกคักอยู่ครับแต่ว่า เปรียบเทียบกันนะระหว่างวันจันทร์กับวันศุกร์พอเข็มรู้สึกว่าของวันศุกร์ตลาดค่อนข้างจะคึกคักค่อนข้างจะเต็มมากกว่านี้เนาะแต่ว่าวันจันทร์นี่ก็คือยังมีครับวันจันทร์ก็มีค่อนข้างจะหลายกันล่ะวันนี้ก็เลย นี่เนาะ ชุดนี้เพิ่นก็กำลังต่อรองราคากันอยู่นี่เอามือฝั่งทางนี้เอามือชุดใหญ่ๆก่อนครับชุดใหญ่ๆอยู่ข้างๆฝั่งทางที่เพิ่นเอามาเนี่ยเอา พ่อขออนุญาตนะครับเนาะพ่อเอามือนะครับพ่อตัวละจังไหนแน่นอนเนี่ยอยู่ข้างๆเขาเนี่ย
ครับผม แม่แดงไอ้ผสมเคเอฟครับได้เดือนหนึ่งแล้ว
KF ได้พ่อ
ผสมเคเอฟ31นี่
สม KF 31บ่อ๋อได้เดือนหนึ่งพ่อ
ครับผม เดือนหนึ่งแล้วครับ
อยู่ในท้องที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ท้องที่สองครับท้องที่สอง
ท้องที่สองเนาะนี่บ่
55,000
อ๋อนี่เนาะ มีใบให้นำบ่
ครับผมมีใบมีหลอดพร้อมครับ
นี่ครับ มีใบมีหลอดให้นำนะครับแม่ฝั่งขวามือนี่เนาะราคาอยู่ที่ 55,000 บาท 55,000 บาทนะครับ
สูงยาวเขาดีครับ
<laughs> สูงยาวเข้าดีพะนะเพิ่นก็สิมีโดดเด่นเรื่องความสูงเพิ่นแหละนะครับเนาะความสูงแข้งขาเพิ่นก็ว่านั่นอยู่ฝั่งทางนี้ 55,000 เนาะแล้วฝั่งทางซ้ายเด้ครับวันนี้หลายปานใดเนาะ
ครับผม ไอ้งัวผสมตัวครับท้อง2 เดือนแล้ว
อ๋ออันนี้ผสมโตท้อง2 เดือน
53,000ครับ
ตัวนี้ 53,000แต่ว่าตัวฝั่งซ้ายนี่มันสิใหญ่กว่าอยู่เดะเนาะแม่นบ่
ครับผม ตัวหนึ่งในนมตัวหนึ่งในนี่ครับตัวหนึ่งนมตัวหนึ่งในอายุมันหลายนี่
<laughs> อ๋อตัวนี้ได้ลูกเท่าไหร่แล้วครับนี่ฝั่งนี้
ตัวนี้ลูกสามครับโตครับ
อ๋อตัวฝั่งซ้ายนี่ว่าลูกที่สามเนาะ
ตัวสี่ในท้อง ตัวสี่ในท้อง
อ๋อครับตัวที่สี่อยู่ในท้องแต่ว่าตัวที่สี่เขาคือเอาโคมตัวไว้ได้ประมาณ2 เดือนอ๋อแต่ว่าตัวฝั่งนี้คือมันนี่ได้สาวกว่า
ครับผม
ครับตัวนี้ 53,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ได้ทับ KF31 ได้เดือนหนึงแล้ว
ครับผม
นี่เนาะเพิ่นว่ามีใบมีหลอดให้นำนี่ครับเอาเพิ่นถือมานำอยู่นี่ นี่ครับอ๋อพ่อวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อ
097ครับ
097
119ครับ
119
0707ครับ
0707นะราคานี่ต่อรองได้ทั้งสองตัวนะครับเนาะ
ต่อได้นิดๆครับต่อได้นิดๆ
ต่อได้นิดหน่อย <laughs> ดีครับต่อรองได้นิดหน่อยเพิ่นนะครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับผม นี่ครับมาเมืองใดครับที่เพิ่นเอามาให้พี่น้องมาได้เมืองเนาะเพิ่นก็ขายอยู่นี่แหละโอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่กันตัวนี้ราคาหลายอยู่ไหนเนาะพ่อนี่ตัวใหญ่ๆนี่ 70,000 เจ็ดเท่าไหร่เนาะครับ อ๋อ 77,000ได้ลูกน้ำเนาะเนี่ย ได้ลูกตัวแม่น้ำอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะพ่อ ลูกตัวที่แรกเนาะได้จักเดือนแล้วครับ อ๋อ2 เดือน ลูกตัวใดเนาะพ่อรู้จักบ่เนี่ย บ่ได้รู้จักนะครับเนาะนี่ครับเพิ่นว่าลูกตัวแรกอายุประมาณ2 เดือนเพิ่นว่าโอ้แต่ว่าแม่เพิ่นนี่สูงใหญ่แฮงนี่ครับสูงใหญ่ครับสูงใหญ่มากโอ้ลูกมากก็ถือว่ามาแข่งขามาดีกันครับแข่งขามาดีแข่งขามาเต็มกันนี่แหละได้ลูกตัวแม่นำอายุประมาณ2 เดือน ราคาอยู่ที่77,000 บาทนะครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นฮ้องไว้เนาะตัวนี้ ว่า แข้งขามึงเนี่ยนะ77,000 บาท นี่ครับเอามึงถ่ายเพิ่นนำเนี่ยเนาะว่ามันยังค่อยสิได้เห็นนี่ครับ มึงครับกกหางโคนหางก็ถือว่าใหญ่ดีอยู่ให้ลูกมาก็ถือว่าแจ่มดีครับ โอเคดี 77,000 บาท คือราคาที่เพิ่นฮ้องไว้ครับที่เพิ่นบอกเนาะ คุณพ่ออันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะครับ อันตัวเนี้ย มีอยู่เนาะ 081 390 923อ๋อ 9 9235เนาะพ่อเนาะครับคุณพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่เพิ่นได้บอกที่ได้แจ้งไว้นะครับเนาะอันนี้คือราคาที่เพิ่นฮ้องไว้คือ77,000 บาทครับตัวนี้เลย แม่กับลูกได้ลูกตัวแม่นำก็ถือว่างามดีครับตัวนี้แข้งขาได้โอเคอยู่เอาบัดนี้มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อตัวละจังไดเนี่ยเนาะครับพ่อตัวจังซี่
ตัวนี้55,000ครับ
อ๋อ55,000 55,000เนาะอันนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนาะพ่อ
ครับ ในลูกหนึ่งน่ะลูกสองค่าทอง
อ๋อได้ลูกหนึ่งแล้วลูกสองคาท้องอยู่ ทับอันไหนไปพ่อเนี่ย
ครับโตครับ
ทับตัวไว้อ๋อทับได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
3 เดือนครับ
ได้3 เดือน นี่ครับเป็นทับตัวงัวทับนี่เป็นตัวจังไดครับเป็นบราห์มันหรือเป็น
เป็นกระลูกกระทบ
งัวหู
ลูกกระทบมัน
อ๋อเป็น เป็นงัวลูกผสมเนาะอ๋อแต่ว่า ตัวใหญ่อยู่บ่พ่อ <laughs> ตัวใหญ่อยู่บ่เพิ่นว่า
โอ้กะ
อาจสิตัวใหญ่อยู่เนาะเพราะเป็นงัวทับงัวเสื่องเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับตัวนี้ฮ้องไว้ 55,000เนาะ
ตัวใหญ่อยู่ พอพันใหญ่ ครับ
55,000 บาทนี่ครับโอ้แข็งสีสันมาดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้เด้อพ่อเด้อ นี่ว่ามึงตัวเต็มๆเพิ่นครับโอ้คือว่าตัวใส่ได้อยู่ครับนี่เนาะ ราคาฮ้องไว้คือ55,000 บาทใส่ก็กำลังงามครับตัวนี้มึงกกหางโคนหางเพิ่นเนาะจิ้มสีดำแข็ง หางลามหางยาวดีครับหางเป็นผู้ดีอยู่ตัวนี้ก็ได้อ่ะ55,000 บาทอ่ะตัวนี้ท้องแล้วเนาะพ่อเนาะท้องก็คือเอาคุ้มตัวไว้ อยู่ในท้องเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ห้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับท้องที่สองแล้วเหมือน55,000เนาะพ่ออันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเอาเบอร์ไว้จังไดนะครับพ่อ
085
085
62
362
7544
7544ราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับคุยได้
ราคาสามารถต่อรองได้คุยกันได้อีกนะครับอันนี้ก็ห้องไว้คือ55,000 บาทคือราคาที่ห้องไว้เนาะพ่อเนาะครับพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อเนาะ นี่ครับเอ้าครับมึง55,000พะนะว่าโอ้ฟังนี่ตัวนี้ก็สูงใหญ่กันครับแต่ว่าตัวนี้สิออกสีเหลืองๆอันตัวนี้ราคาไหนไหนเนาะครับ
ราคา45,000
ราคาห้อง45,000เนาะนี่ครับ45,000 บาทนี่คือราคาที่ห้องไว้อันนี้ยังท้องว่างอยู่ป่ะครับเนี่ย
สมแล้วครับ
สมแล้ว
สมผ่าน2 เดือนแล้วครับ
สมผ่าน2 เดือนแล้วสมมันพอได้ไปเนาะ
โตครับสมโต
อ๋อสมโตเนาะอยู่ในท้องนี่ท้องที่เท่าใดแล้วพ่อเนี่ย
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2แล้วครับเอาเราผสมโตไว้นี่ตัวนี้ถือว่าโอ้สูงเต็มจอเลยแต่ว่าเป็นเป็นสีออกข้าง เหลืองๆเนาะอันนี้45,000ราคาอยู่ที่45,000 บาทก็ถือว่าสูงยาวดีอยู่ครับแต่ ตัวนี้45,000 บาทนี่คือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าอันนี้เป็นสีโบดที่เพิ่นเอิ้นเนาะเพิ่นเอิ้นมันเป็นสีโบดดีอยู่นะครับ ผสมโตไว้ผ่านแล้วได้2 เดือนแล้วเนาะตอนนี้เลย ได้2 เดือนถือว่างามอยู่ครับตัวนี้45,000นี่เนาะพ่อเนาะราคาห้องไว้คือ45,000 บาทเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับอันแม่เนี่ย
ครับมีอยู่
มีอยู่เนาะเบอร์ไว้จังไหนเนี่ยเนาะพ่อ
096
ฮะ
096
096
032
032
9868
9868นะครับราคาห้องไว้คือ45เนาะ45สามารถต่อรองได้อีกอยู่ ครับผมเอาคุณพ่อขอบคุณครับนี่ครับเพิ่นห้องไว้คือ45เนาะห้องไว้คือ45,000 บาทนี่ครับมึงข้างหน้ามึง แต่ว่าความสูงนี่ได้ครับแต่ว่าสีสันมันอาจจะบ่เข้มอาจจะบ่แดงปานใดเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักครับขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักที่ชอบเนาะแต่นี่ก็ถือว่าเป็นสีบด สีบดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่ปลายหูดำแข้งขาสีดำจิ้มสีดำ มักแบบได้ชอบแบบใดก็ลองโทรมาสอบถามก็ได้ตามที่ รายละเอียดที่เพิ่นได้แจ้งไว้นะครับเนาะ โอ้ อันนี้ก็แม่สาวกันบ่เนี่ย แม่นี่หลายปานใดเนาะครับว่า ราคาหลายปานใดเนาะแม่เนี่ย
50,000ครับ
50,000เนาะ <coughs> ยังเป็นแม่สาวอยู่ป่ะครับเนี่ย
แม่สาวครับ
แม่สาวอยู่ราคาบนทองไว้คือ50,000 บาทนี่ครับ50,000 บาทเนาะยังเป็นแม่สาวอยู่เลย อันนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้ปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
อายุประมาณปีกว่าๆอันนี้ครับปีกว่าๆเนาะอันนี้ผมว่าเป็นแม่สาวอยู่บนห้องไว้ในราคาที่50,000 บาทอันนี้ยังบ่ได้ฮอด2 ปีตัวเนี่ย เดี๋ยวอีกจักหน่อยเลี้ยงไปสักพักหนึงเดี๋ยวก็ได้ทับได้ผสมแล้วเนาะแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
นี่ครับเดี๋ยวเลี้ยงอีกสักพักหนึงเดี๋ยวก็ได้ทับได้ผสมแล้วเพราะว่างัวนี่มันก็ถือว่า ขึ้นเร็วอยู่นี่ครับสีนี่มาสีแดงดีครับแล้วก็ยังเป็นสาวแข้งขาก็โอเคครับเนื้อหนังก็ถือว่าหนังย่นหนังหนาดีอยู่เนาะตัวนี้ก็เลยเอามาเบิ่ง มาอย่ามาส้นกันไหมล่ะ <laughs> นี่เป็นคนห้องไว้ราคาอยู่ที่50,000 บาทนี่ครับมึงกกหางโคนหางมึงกิมมึงบันท้ายเพิ่นนำเนาะ อ๋อนี่ อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะครับคุณพ่อเนี่ย
มีครับมีครับ
มีอยู่เนาะเอาเบอร์ไว้จังได๋แน่พ่อ
083
083 018 5930นะครับราคาห้องไว้คือ50,000เนาะ
แม่นครับ
50,000นี่สามารถต่อรองได้อยู่
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะพ่อเนาะคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อนี่ครับห้องไว้คือ50,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะตัวนี้ก็เด้อถือว่าเป็นงัวสาวที่ สวยงามดีครับสวยงามดีอยู่เนาะมันกกหางโคนหางเพิ่นแล้วก็สีสันเพิ่นก็ค่อนข้างจะเข้มดีอยู่ ยังเพิ่นก็ถือว่ายังเป็นงัวที่ยังสดอยู่เนาะตัวนี้ก็ได้เอามึง สวัสดีครับพ่อเอามาจากตัวครับพ่อเนี่ย
ตื่นแต่ก็
เอามันเตือนเตี๋ยวตัวเนี่ย อันนี้ละราคาหลายปานไหนพ่อตัวเนี่ย ราคา50,000 กว่าเนาะ50,000 กว่าได้ลูกตัวผู้นำนี่ครับได้ลูกตัวผู้โอ้มันตื่นตัวเนี่ย นี่ครับได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัวเนาะตัวเนี่ย ราคา50,000เท่าไหร่เนาะพ่อ อ๋อ55,000เนาะตัวเนี่ยนี่ครับ55,000 บาทได้ลูกตัวผู้นำ ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะพ่อเดี๋ยวตัว ประมาณตัวที่สองเนาะนี่ครับ55,000 บาทนะคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะ อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อเนี่ยบ่ได้มีนะครับเนาะครับบ่เป็นหยังครับขอบคุณครับนี่ครับ55,000 บาท โอ้ยสวัสดีครับว้าอันนี้เอาแม่สาวมาตัวเนี่ย
แม่สาว
บาทสีสันสวยงามสีโดดเด่นเลยโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับเนาะสีเนี่ยอันนี้ราคาอะไรได้ครับพ่อ
45,000
ราคา45,000เนาะอันนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับ
อันนี้16 17 เดือนแล้วเด้อตัวนี้
ประมาณ16-17 เดือนเนาะแต่ว่า
ว่าท่านไหนเซิง
อ๋อยังไม่ได้เซิงเนาะนี่ครับราคา45,000เนาะ ห้อยตัวนี้คือเป็นจังซี่ตัวนี้มันคือทางดังเส้นมือข้างหลังนี่
มันอยากได้
อ๋อนี่ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่45,000 บาท สีเพิ่นนี่เป็นทางสีด่างๆสีแดงๆครับแต่ว่า เนื้อหนังเพิ่นก็ค่อนข้างจะหลายเนาะตัวนี้เนื้อหนังดีครับนี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้ เนื้อหนังเนาะตัวนี้เนื้อหนังเพิ่นดีอยู่นี่ครับราคาของไว้คือ45,000 บาทประมาณ16-17 เดือนเนาะยังเป็นงัวสาวอยู่ครับนี่เป็นงัวสาวอยู่เนาะตัวนี้ เอามึงของถ่ายเพิ่นนำ โอ้นี่ครับมึงกกหางโคตรหาง เพื่อได้มึงรอบๆตัวครับตัวนี้ สีสันก็เป็นสี ด่างๆเนาะเอาขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักครับตัวนี้สีดีอยู่ดอกตัวนี้เนาะ45,000เนาะพ่อเนาะ ราคาห้องไว้คือ45,000 บาทอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่พ่อเนี่ย
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะว่าจังไหนแน่นอน
082
082
157
157
4349
4349ราคานี่สามารถต่อรองได้อีกอยู่เนาะพ่อเนาะราคาต่อรองได้คุณพ่อขอบคุณครับ ครับห้องไว้คือ45,000 บาทไปนะคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะตัวนี้ก็ลองก็มาสอบถามมามึงตามที่เพิ่นได้บอกไว้ครับตัวนี้สิ่งที่พี่น้องที่มักสีมักโครงสร้างจังได๋ก็ลองมามึงได้ อ๋อ อันชุดน้อยๆนี่แม่นของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
กันนี่แหละมานำกัน
อ๋อมานำกันอยู่เนาะมานำกันเบอร์เดียวกันเนาะแม่เนาะวันนี้เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งแหน่ราคาหลายปานใดเนาะนี่ตัวอยู่ข้างในเนาะ
19,500
ตัวนี้ 19,500 ตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วตัวนี้
แดกค่ะได้ลูกตัวเดียว
นี่บ่ตัวนอนอยู่นี่บ่
ลูกมันแยกไปแล้วขายลูกไปแล้ว
อ๋อขายแยกไปแล้วเนาะ นี่ครับแต่ว่าตัวนี้ยัง เป็นแม่เดียวอยู่
ยังโสดอยู่ค่ะเป็นแม่เดียว
เป็นแม่เดียวอยู่นะครับเนาะ 19,000 เนาะแม่นี่
ค่ะ
19,000 อันนี้แม่กับลูกเดียวบัดนี้หลายปานใดบัดนี้
อันนี้ของเพิ่นลูกค่ะนี่
อ๋อนี่ของเพิ่นเนาะ นี่ครับเอาพี่น้องที่มาก็ลองมาเบิ่งได้ตัวนี้ราคาไซส์น้อยไซส์มินิครับอยู่ที่19,000 บาทเบอร์โทรกับเบอร์เมื่อกี้นะครับเนาะ เบอร์โทรเมื่อกี้นะครับแต่เพิ่นเอามามีหลายราคาให้เลือกนี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้ไซส์น้อยไซส์มินิก็มีนะครับเนาะ อ๋อ 19,000 บาทก็มีขาย คุณแม่ขอบคุณครับ มามึง หาทางไปกันบัดนี้ เอามามึงโอ้นี่ครับใส่กลางๆก็มี อันนี้ของผู้ใดเนาะพ่อเนี่ยแม่เนี่ย
ของผมครับ
อ๋อของพ่อเนาะราคาหลายปานใดเนาะครับพ่อ
ราคาห้อง
ตัวจังซี่
56ครับ
อ๋อราคาห้องไว้คือ 56,000เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะตัวยืนอยู่นี่บ่
ครับ
ตัวยืนอยู่นี่เป็นลูกที่แรกเนาะขออนุญาตตรงนี้ได้อพ่อเด้อ อ๋อได้ลูกตัวแม่พร้อมตัวเนี่ย
ตัวเมียครับ
ได้ลูกตัวแม่พร้อมราคาห้องไว้คือ 56,000 บาทนะครับเนาะคือราคาที่บอกที่ห้องไว้ ต่อได้อีกนิดหน่อย <laughs> ต่อได้นิดหน่อยเนาะอันนี้ลูกได้จักเดือนแล้วเนาะเนี่ยก็
ลูกประมาณ6 เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนคือใหญ่คืองามดีแท้ลูกเพิ่นหนังหนาดีเนาะนี่ครับลูกเพิ่นหนังหนาดีแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ขนาดแบบ งัวไทยนะครับเนาะงัวไทยขนาดกลางๆนี่ละตัวนี้ก็ได้ราคาห้องไว้คือ 56,000 บาทลูกเพิ่นได้ประมาณ6 เดือน มึงเนื้อหนังก็ถือว่าดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับมึง อ๋อ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะสีสันก็ถือว่าเป็นสีออกข้างโทนแดงครับสีแดงขาวเนาะแดงขาว แข้งขาก็ถือว่าโอเคอยู่เพิ่นก็ถือว่ายังอ้วนอยู่ครับให้ลูกมาก็งามดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ 56,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ตัวนี้เนาะ 56,000ได้ลูกตัวแม่นำ ลูกตัวที่แรกเนาะพ่อเนาะ
ลูกแรกครับ
เพิ่นว่าลูกตัวที่แรกก็ได้เอาตามที่เพิ่นได้บอกได้แจ้งไว้เนาะอันนี้เฮามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อตัวจังซี่
บอกว่าใส่ท่อนสามเทียมีอยู่วงเบอร์ลูกไส้ครับ
บ่ อ๋อครับผม อันนี้เฮาบ่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์เนาะ ครับผมบ่เป็นหยังครับพ่อขอบคุณครับผม มันมาเนาะพ่อเนาะ
หมันอยู่เนาะ
ห้องไว้คือ 56,000 บาทเนาะ
เขาให้หลายบาทแล้วก็ทัดขาย
แม่นบ่เขาให้หลายบาทแล้วครับผมโอเคครับ
ย้อนหกอยู่
เด้อ <laughs> อันนี้เพิ่นห้องไว้ 56,000 แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้มีเบอร์โทรเบอร์ติดต่อให้เนาะ นี่ครับ 56,000 บาทเพิ่นว่า
เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถบต1561นะครับ1561
เอามาหาเบิ่งฟังทางผีกัน
ขยับเจ้าหน้าที่เด้อรถข้างในจอดขวางหน้าบ่ได้นะครับ
เอานี่ครับเพิ่นก็กำลังเอามันขึ้นมาแล้ว <laughs> เอามันลูกมันขึ้นมาแล้วนี่ว่าหันมันนอนอยู่
สองคันนี้ขยับจังน้อยครับ
อันนี้ของผู้ใดเนาะครับพี่ ของฟังทั้งคุณบ่ แม่นี่ราคาไหนไปไหนครับ 73,000 73,000เนาะได้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วแม่นี่ อันนี้ลูกที่แรกเพิ่นนี่บ่ นี่ครับเพิ่นฮ้องไว้ 73,000 บ่นะว่าเพิ่นว่าลูกที่แรกเนาะว่าหันลูกตัวผู้ตัวแม่นะ นี่ได้ลูกตัวผู้นำครับนี่ได้ลูกตัวผู้อีกหนึ่งตัวราคาอยู่ที่ 73,000 บาทนะครับก็คือราคาที่บอกที่ฮ้องไว้ครับตัวนี้ แม่เพิ่นก็ถือว่าโครงสร้างดีครับโครงสร้างดีตัวใหญ่แข้งขาก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ก็ได้ แต่ก็บ่ถือว่าเป็นมินิปานใดนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีอาจจะเป็นงัวหูกระทบมาอีกทีหนึงเพราะว่าหูเพิ่นก็ยาวเสมอปากอยู่ครับนะ ลูกเพิ่นก็มาเนื้อหนังมาดีครับเนื้อหนังมาดีสีสันมาโอเคอยู่ตัวนี้ ได้ลูกตัวผู้นำเพิ่นว่าเป็นงัวลูกแรกเพิ่นนะว่าเอา นี่ครับก็ถือว่าแข้งขาได้สีสันมาโอเคครับ สีสันมาดีอยู่ใช่ล่ะว่าหั่นนี่ เดี๋ยวพยายามหาเจ้าของเพิ่นกัน แม่นี่70,000 70,000กว่าบาทเนาะใช่ล่ะว่าเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็กำลังจ่ายเงินกันอีกชุดหนึ่งอยู่ <laughs> นี่ครับเพิ่นก็ตลาดมาก็ค่อนข้างจะคึกคักเนาะตัวนี้ก็เลย
รักน้ำอีกแล้ว
อันฝั่งนั้น70,000เท่าใดครับพี่70,000เท่าใดครับที่ว่าไปไอ้ตัวแม่กับลูกว่าหั่นน่ะ
ตัวลูกแม่นบ่
นี่ตัวนี้
โอ้ลูกปูน
ครับลูกกูเนี่ย
ตัวนี้อยาก73,000ครับ
อ๋อตัวนี้อยาก73,000เนาะอันนี้เด้อครับเนี่ย
อันนี้ของไอ้ ดินของเพิ่น
อ๋อ ก็คือของพี่นี่แม่นี่เนาะ73,000กับโคมใดเนี่ยพี่เอามาจากตัวจากโคมเนี่ย
เอามา13โค
13โคม
นั่นอีกโคมหนึง
ปาด
อีกโคมหนึงอีกโคมหนึง
โอ้ฟังทางนี้กับแม่นบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตมึงตัวนี่ก่อนแล้วกันแต่ถ้ามันอยู่คนละหม่องกันมันยางหายากเนาะเอาอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะเอาวันนี้โคมฝั่งนี้ราคาหลายปานใดนี่ลูกตัวแม่นี่
79 ครับ
อ๋อฝั่งนี้79เอ้ยตัวนี้ลูกผู้เนาะนี่ครับตัวนี้ลูกผู้ราคาอยู่ที่79,000นี่ครับ79,000 บาทอันนี้น่าจะได้ลูกประมาณ2หรือบ่ลูก2ลูก3บ่
ลูกสองตัว
ประมาณลูก2ลูก3นี่แหละครับเนาะเพราะว่ามัน เป็นงัวหูกระทบมาเนาะตัวนี้79,000เนาะนี่ครับ79,000 บาทได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัวลูกคนนี้ตัวที่เท่าใดเนาะพ่อ
สองครับ
ประมาณลูกตัวที่2เนาะ ประมาณตัวที่2นี่จักเดือนแล้วเนาะลูกเนี่ย
ได้3 เดือนกว่า4 เดือน
ประมาณ 3-4 เดือน เอาแสดงว่าของพี่นี่โซนข้างนี้มันเหมือนได้ว่าพี่ที่รวมๆกันเนี่ย
แม่นครับ
เพราะว่ามึงแล้วพี่ตัว งามๆแม่ที่ว่าอยู่โซนๆนี่มาพร้อมกันนี่เนาะโอเคครับอันนี้79,000เนาะแล้วก็แม่กับลูกว่าหันนี่73,000เนาะพี่ เอาพี่เป็นเขามีเบอร์โทรป่ะครับนี่ฟังนี่
089
089
716
716
883
8835นี่ครับขออนุญาตมึงสองคมมีก่อนแล้วกันเนาะพี่เนาะเพราะอยู่ใกล้ๆกันเนาะพี่ขอบคุณครับผม นี่ครับเอามามึงได้ว่าหันนี่ อ๋อแม่กับลูกฟังทางนี้บ่ อันนี้ก็ทีมงานเดียวกันมั้งนี่ <laughs> นี่ครับ แม่กับลูกเพิ่นนะอ๋อฟังนี่ได้ลูกตัวแม่นำ อันนี้ราคาอะไรไม่ได้ครับว่าเนี่ย
ราคา75,000
75,000นี่บ่ลูกเพิ่นเนี่ย
นี่ละลูกคน
อ๋ออันนี้ฟังนี่ลูกเพิ่นเนาะ75,000นี่ครับเพิ่นห้องไว้ราคาอยู่ที่ 75,000 บาทได้ลูกตัวแม่นำอีกหนึ่งตัว เอา อันนี้ตัวแม่เพิ่นเนาะอันนี้แม่เพิ่น
แม่เพิ่นน่ะ
นี่ครับตัวนี้ตัวแม่แล้วก็ได้ลูกลูกก็ได้ลูกตัวแม่นำ แม่เพิ่นก็เป็นตัวแม่ลูกก็เป็นตัวแม่ราคาห้องไว้คือ 75,000 บาทนะ 75,000เนาะคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะพ่อเนี่ย
ที่สองตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองแล้วว่ะเพิ่นว่าลูกตัวที่สองเนาะลูกได้จักเดือนแล้วเนาะเนี่ย
ลูก4 เดือน4 เดือน
ประมาณ4 เดือนนี่ครับเพิ่นว่าประมาณ4 เดือน ว่า ไงว่างามดีอยู่พี่น้องที่มักเนาะมักงัวสไตล์นี้ครับงัวที่เป็นไส้ขนาด กลางๆเนาะก็ว่าตอนที่ว่าความสูงหลายมันก็ที่ว่าเอ้าเจ้าคือบ่ถือตลับเมตรมาคือบ่เอาไปวัดเบิ่งจังไดมันอาจสิบ่ได้ สะดวกนะครับเนาะเพราะว่ามันมาก็ค่อนข้างจะหลาย อาจจะไป อันนี้70,000เท่าไหร่วะ
75,000 ห้องเอื้อนไว้เอื้อนไว้เอื้อนไว้
75,000 เนาะ 75,000 ห้องอันนี้ มีเบอร์โทรติดต่อบ่
มี
เบอร์ว่าจังไดเนี่ยครับคุณพ่อเอา082
082 127
127
9411
94
11อีกสองตัว
11อ๋อครับผมราคานี่สามารถต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้นิดๆหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยคุณพ่อขอบคุณครับ มาเมืองฟังทางนี้บัดนี้ของอ้ายเพิ่นเนี่ย อันนี้ราคาไหนไปไหนครับพี่บัดเนี่ย
49,500ครับ
ราคา 49,500 อันนี้แม่นลูกเพิ่นบ่เนี่ย
แม่ครับแม่ลูก
แม่นลูกเพิ่นเนาะลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แรกครับ
ลูกตัวที่แรกเนาะครับลูกตัวแม่พร้อม
แม่
แม่นบ่นี่อันนี้ซื้อแม่แถมลูกแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> ซื้อแม่แถมลูกราคา 49,000 49,000 บาทเนาะคือราคาที่บอกที่ห้องไว้ครับตัวนี้ก็เลยลูกคนได้ประมาณจักเดือนแล้วเนาะตัวนี้
ว่า5 เดือนนี่แหละ
ประมาณ5 เดือน นี่ครับลูกคนประมาณ5 เดือนแล้วนะครับโอ้ถือว่าให้ลูกมาดีอยู่เนาะตัวนี้ นี่ครับสีสันมาดีสีสันมาเต็มเนาะตัวนี้ เอามันสิดีดไปล่ะเอาอันนี้คือราคาที่เป็นห้องไว้นะครับเอามามึงพูดอ่ะโอ้ทีมงานนี่มีแต่ผู้รอๆตัวนี้มานำกันเนี่ย <laughs> ครับ 49,000 บาทคือราคาที่มันบอกที่เป็นห้องไว้เนาะตัวนี้ได้2ตัวก็คือได้ตัวแม่ตัวนึงแล้วก็ได้ตัวลูกอีก1ตัวเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อหรือว่ามีช่องทางใดพ่อพี่
มีอยู่ครับ
เบอร์ว่าจังไหนเนี่ยครับเนี่ย
083
083
869
869
6091ครับ
6091งัวอยู่ไสเนาะพี่
อยู่ย่างซุ่มหน่อยครับ
อยู่ยางชุมน้อยนะครับนี่ครับราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับต่อได้อยู่หน่อยๆ
ราคาสามารถต่อรองได้นะครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้งัวใส่ขนาดนี้นะครับเนาะก็สีเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายกินง่ายเนาะเท่ากับใหญ่ไว้มื้อนี้ราคาห้องไว้คือ 49,000 เนาะพี่49,000 บาทเอาคุณพี่ขอบคุณครับผมมันหมาเนาะครับเนาะนี่ครับ 49,000 บาทได้ลูกตัวแม่น้ำอีก1ตัวเอาพี่น้องที่มักที่ชอบสไตล์นี้นะครับเนาะไม่ว่าเป็นใส่ ใส่ขนาดกลางๆนี่ครับลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึงได้ครับ49,000 บาทนี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจนะครับเนาะอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านสมป้อยหรือว่าแยกสมป้อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตลาดนัดอยู่ดีคือเปิดนัดกัน2มื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ของสัปดาห์พี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ